ทีนี้เรามาดูเรื่องของการลงทุนในหุ้นไทยกันบ้างนะครับเพราะระยะหลังนี้เนี่ยถือว่าปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเร้าใจทีเดียวมากก็ปิดตัวที่
ค่ะ
1,435 จุดด้วยนะครับทีนี้คำถามคือแล้วจะแรลลี่ไปถึง 1,500 จุดหรือไม่ติดตามได้ในช่วงของ Invest Now ครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณหน้าคุณตากันดีนักกลยุทธ์อาวุโสตลาดหุ้นและตลาดอนุพันธ์ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบล. InnovestX จำกัดคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติคุณอ๋องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่เฟิร์นครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
1,500 จุดเห็นไหมคะคุณหนองปีนี้
ก็ น่าจะได้เห็นนะครับถ้าดูจากตัวของ ภาพปัจจัยแวดล้อมต่างๆนะครับซึ่งก็ ตัวหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว ทิศทางฟันโฟนะครับที่ ก็ ไหลเข้ามาเป็นระยะระยะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยอาจจะเคลื่อนไหว underperform นะครับเมื่อเทียบกับตลาดอื่นมา นานเหมือนกันแล้วก็ภาพการปรับตัวลงก็มาประมาณ2ปีละขณะที่หุ้นแบบปัจจัยพื้นฐานก็ถือว่าลงมาเยอะนะครับก็คือเทรดแบบ อยู่แบบต่ำกว่า PE ค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับคือแทบทุกตัวเลยประมาณแบบแถวแบบลบ1 SD ลบ2 SD อย่างเงี้ยนะครับก็มากบ้างน้อยบ้างแต่ละตัวก็อยู่ต่ำน่าสนใจนะครับมันมี upside แล้วก็ภาพของ การ ลดดอกเบี้ยนะครับของเฟดที่เดี๋ยว ในสัปดาห์นี้นะครับก็จะรู้แล้วว่าจะลดที่ 0.25 หรือว่า 0.5% นะครับก็น่าจะเป็น ตัวที่ทำให้ดอลลาร์มันอ่อนค่าได้ต่อแล้วก็บาทเนี่ยก็คาดว่ามีโอกาสจะแข็งค่าได้ต่อนะครับอย่างเป้าระยะสั้นเนี่ยก็33บาทนะครับก็มีโอกาสเลยไปถึงประมาณสัก 32.5 อย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวหนุนฟันโฟให้เป็นภาพของการไหลเข้ามาแล้วก็เม็ดเงิน ที่เข้ามาเพิ่มอย่างทั้งตัวกองทุน วายุภักษ์เองที่ตอนนี้ก็เริ่มเสนอขายนะครับหรือว่าในช่วงปลายปีจะมีกอง ไทย ESG เข้ามาด้วยนะครับก็เชื่อว่า ตัวภาพตลาดเนี่ยแถวประมาณ 1,500 เนี่ยในสิ้นปีนี้ก็มีโอกาส จะถึงเหมือนกันเพราะนี้ก็ประมาณ 1,400 เกือบๆ 1,440 จุดแล้วนะครับจริงๆขึ้นไม่กี่วันแบบเมื่อ ช่วงที่ผ่านมาก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ <laughs> ประมาณ 1,500 มีโอกาสเหมือนกันมีโอกาสครับผมครับ
ใช่ค่ะ
ครับดังนั้นคุณน้องแตะไปเมื่อสักครู่แล้วพูดถึงกองทุนวายุภักษ์ก็ดีไทย ESG ก็ดีบทบาทของกองทุนผมอาจจะเน้นไปที่กองทุนวายุภักษ์ต่อการปรับตัวขึ้นของหุ้นในช่วงปลายปีแบบนี้มากน้อยขนาดไหนอย่างไรครับ
ครับ ก็ไม่ทราบคุณเฟิร์นพี่ไปซื้อยังครับผมกองทุน
ยังเลยค่ะ
ยังนะฮะ
<laughs> ได้ถึงวันศุกร์นี้เนาะ
<laughs> เมื่อวานโหเสนอขายวันแรกพร้อมวันหวยออกพอดีนะครับก็
<laughs> เลือกยังไงดี
นะฮะก็
<laughs> คึกคักไหมคะ เราเห็นยอดไหมคะ
คือยังเลยครับผมยังครับนะฮะแต่ว่า ก็คือถ้าเราอิงกับปี2003มานะครับที่กองเนี้ยก็ ตัวของเม็ดเงินเนี่ยน่าช่วยทั้ง มูลค่าการซื้อขายนะครับหรือว่าตัวภาพ upside ของดัชนีได้นะครับอย่าง ตัวมูลค่าการซื้อขายเนี่ยเรามองน่าจะเพิ่มขึ้นสักประมาณ 3 ถึง 4 หมื่นล้านบาทนะครับที่ส่วนเนี้ยจะเพิ่มเข้ามาแล้วก็ ตัวของตัวดัชนีนะครับคือ อิงในส่วนของในอดีตด้วยแล้วก็มาปรับค่าเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอาจจะแตกต่างกันในช่วงของตัว earning growth ด้วยเพราะว่าช่วงปี 2003 ถึง 2005 เนี่ย earning growth บ้านเราเนี่ยมันโตประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าใน ช่วง 3 ปีข้างหน้าเนี่ย earning growth เราโตสักประมาณ 12% นะครับ ก็จะช่วยดัชนีเนี่ยประมาณสัก50 ถึงประมาณ 80 จุดด้วยกันนะครับสำหรับตัวเม็ดเงินอันนี้ที่จะ เข้ามาช่วยตัวภาพตลาดนะครับก็น่าจะเป็นตัวของพวกถ้าถามว่ามีหุ้น นะครับกลุ่มน่าสนใจนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่มีปัจจัยพื้นฐานดีต่างๆนะครับที่เราก็มีตัวหลักเกณฑ์ในการสกรีนนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือปันผลต้องดีนะครับก็คือใช้เกณฑ์ขั้นต่ำเนี่ยประมาณสัก 3.5% ขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่มี ตัว ESG rating ด้วยนะครับ ที่ A ถึงประมาณ Triple A แล้วก็มีตัวของการเติบโตภาพผลการดำเนินงานในปีหน้านะครับรวมถึงตัวฐานะการเงินแข็งแกร่งนะครับก็จะมีหุ้นที่เป็นเป้าหมายนะครับลองไปตามดูนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่แบบราคาจะขึ้นน้อยอยู่อย่างเช่นตัวของกลุ่มแบงก์อย่างเงี้ยนะครับก็จะมี K-Bank ตัว BBL นะครับหรือว่าแบงก์ขนาดกลางอย่างในส่วนของตัว TCAP นะครับหรือว่ากลุ่มตัวค้าปลีกเนี่ยก็จะมีตัว Home Pro นะครับลงกันก็จะเป็นบางจากกับท็อปนะครับตัว Property เนี่ยก็จะมี AP แล้วก็ Land House รวมถึงพี่ใหญ่สุดก็คือปตท.นะครับอันนี้คือเรามองเป็นกลุ่มที่น่าจะเป็นเป้าของตัวกองทุนวายุภักษ์นะครับผมครับ
ค่ะทีนี้ถ้ามองแค่วันยุพัก 50 หรือ 80 จุดก็พอดีไปแต่ 1,500 เนี่ยนะคะแต่จริงๆมันมีเรื่องของเฟดด้วยที่จะลดดอกเบี้ยจริงๆประเด็นนี้จะเข้ามาช่วยหนุนหุ้นไทยแค่ไหนฟันฟลอจะดันมาอีกได้เท่าไหร่คะ
ก็คือจริงๆเนี่ยเราไม่ได้หวังให้ลด 0.5% นะครับตอนนี้ถ้าดู
อืม
Fed Watch 2 เนี่ย คือเขามอง 50-50 เลยว่า จะลด 0.25 หรือว่าลด 0.5 นะครับ ความจริงถ้าลด 0.5 เนี่ยเหมือนจะดีแต่ว่าอาจจะกลับมาเป็นกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจว่าตลาดอาจจะมองว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเศรษฐกิจสหรัฐ
อืม
จะถดถอยจริงไหมถึงต้องลด 0.5% อย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยอยากเห็นการลด 0.25 แต่แบบค่อยเป็นค่อยไปมากกว่านะครับหรือว่าลดลงเรื่อยๆเนี่ยแต่เนี้ยนะครับในการประชุมทุกประชุมเนี่ยนะครับลดครั้งละ 0.25 เนี่ยก็น่าจะเพียงพอละให้ตลาดเนี่ยมันโดยเฉพาะ emerging market เนี่ยนะครับมีโฟลไหลเข้ามานะครับแล้วก็เมื่อเฟดลดเนี่ยก็มองว่ากนง.เนี่ยนะครับก็มีโอกาสจะลดตัวดอกเบี้ยนโยบายตามด้วยก็จะช่วยด้านของตัว สภาพคล่องของธุรกิจหรือว่าปัญหา หนี้ต่างๆเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นตัวช่วย ตลาดได้อีกแรงหนึ่งเพราะนั้นจะเห็นว่าตอนนี้ปัจจัยก็ มีปัจจัยบวกค่อนข้างเยอะทั้งจากกองทุนวายุภักษ์นะครับหรือว่า ตัวของ ตัวเฟดลดดอกเบี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่จะทยอยเข้ามาใน ช่วงระยะข้างหน้านะครับก็เชื่อว่าน่าเป็นปัจจัยหนุนตลาดได้ครับผมครับ
ครับคุณอ๋องครับทีนี้มาตบท้ายกันด้วยเรื่องของตัวกลยุทธ์กันบ้างรวมถึงกลุ่มของหุ้นแล้วก็หุ้นที่มีความน่าสนใจครับ
เราก็เลือกมา เป็น3ธีมนะครับที่แนะนำโดยการเข้าซื้อเนี่ยอาจจะรอภาพของดัชนีย่อตัวชะลอตัวลงมานะครับก็เป็นโอกาสในการเก็บสะสมก็ สำหรับกรอบเซ็ตเนี่ย คือถัดไปเนี่ยมีสักประมาณ 1,450 1,460 จุดนะครับก่อนถึง 1,500 นะครับที่เราเป้า สิ้นปีที่มองไว้เนี่ยส่วนกรอบล่างเนี่ยก็คือโซนสักประมาณ 1,420 จุด
อืม
1,400 อย่างเงี้ยนะครับสมมติถ้าแบบ มันเกิดลงมาแรงอย่างเงี้ยก็เป็นโอกาสในการซื้อนะครับโดยแนะนำ3ธีมด้วยกันธีมแรกเนี่ยจะเป็นตัวของหุ้นที่มูลค่ายังไม่แพงนะครับ PE Price per Book เนี่ยต่ำกว่า -1 SD นะครับก็จะมี AP GPSC MTC แล้วก็อมตะนะครับธีมที่2เนี่ยก็ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงนะครับอย่างกลุ่ม leasing ก็จะแนะนำ MTC นะครับกลุ่ม Property AP ตัวค้าปลีก CPO หรือว่าตัวกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับตัว Gulf Energy แล้วก็ กลุ่ม REIT อันนี้ก็น่าจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาด้วยนะครับแนะนำ2ตัวก็คือ FH Hotel แล้วก็ในส่วนของตัว DIF นะครับส่วนธีมที่3ก็ที่บอกเรียนไปนะครับว่าเป็นเป้าของกองทุนวายุภักษ์ที่เราเลือกมาจากเซ็ตร้อยด้วยนะครับก็จะมี อย่างตัวแบงค์นะครับ BBL หรือ KTB ก็ได้หรือครับปีโฮมโปรอันนี้ก็ยังขึ้นช้าอยู่ครับผมครับก็เป็นทั้งสามธีมที่อ่อนตัวเป็นโอกาสในการสะสมได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณหน่องคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณมากครับคุณอ๋อง
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเอกภวิน สุนทรพิชาตินะคะนักกลยุทธ์อาวุโสตลาดหุ้นและตลาดอนุพันธ์ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน InnovestX นะคะหุ้นไทย 1,500 จุดมีลุ้นนะคะจากปัจจัยบวกหลายปัจจัยเลยนะคะฟันฟลอค่ะเพราะว่าบาทอ่อนค่าแล้วอาจจะลงไปถึง 32.50 บาทได้นะคะเฟดจะลดดอกเบี้ยนะคะก็คาดว่า 0.25 กับ 0.5 ครึ่งๆเลยโอกาสนะคะแต่ว่าที่เห็นชัดๆก็คือวายุพักนี่แหละที่เงินจะเข้ามาอีกประมาณ 3-4 หมื่นล้านบาทสำหรับมูลค่าการซื้อขายนะคะแล้วก็ดันดัชนี 50-80 จุดนะคะซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าบวกไปจาก
อืม
1,440 ประมาณเนี่ยก็ได้เห็นทะลุ 1,500 จุดถ้าตามคาดนะคะแล้วก็มีธีมที่ให้เลือกลงทุนนะคะแต่รอย่อมาหน่อยค่ะ 1,420 1,400 จุดค่อยเข้าไปเก็บนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ